So whatever you play, pay with Razer Gold.
Skip คือไม่คิดจะให้ลุ้นเลยว่าไง สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และใช่ครับ วันนี้เป็นวันอะไรก็ไม่รู้ อัปเดตเยอะมากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย <laughs> โอ้โห มีทั้ง leak ของใหม่ มีนู่นนี่นั่นโอ้โหทำเยอะมาก แต่ประเด็นหลักๆของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะนอกเหนือจากการที่จะมาสุ่มกล่องใหม่ แต่ก่อนอื่นเลย ใครที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของการลดราคาได้ก็มาก็มาได้เลยนะครับ ตามสบายเลยนะ <laughs> นี่คือโค้ดของผมเลยนะสำหรับ อาร์ พี ใหม่นะครับ ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ มาแจมได้เลยนะ และแน่นอนครับก็สุ่มแบบรายวันสักหน่อยเผื่อได้อะไรที่มันดีๆ แต่ก็น่าจะไม่อยู่ดี โอเคฮะ หมดละ แต่ที่แน่ๆครับ แต่ที่แน่ๆเลยนะ ที่แน่ๆเลยที่ผมสังเกตเห็นนะครับ ก็คือทางด้านของกล่องคลาสสิกกับกล่องพรีเมียมนะครับ ที่เปลี่ยนไปตรงที่ว่ามันลดราคาครึ่งหนึ่ง จาก หนึ่งพัน เหลือ ห้าร้อย ดีมาก และใครที่มีตั๋วอันเก่านะครับ อย่าลืมไปแลกตั๋วใหม่ด้วยนะครับ เพราะตั๋วเก่าสามารถแลกตั๋วใหม่ได้ถึง สอง เท่าด้วยกันนะครับ ใครชวนมา อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ อยู่อยู่ในคลิปไปแล้วกัน นั่นเดี๋ยวมาแป๊บนึงอ่านคลิปต่อแป๊บ <laughs> เพื่อได้ดวงของพวกเขาไปช่วยนะก็ไม่เป็นไรหรอก แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกม นอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับ เพราะว่าเหมือนจะไม่ได้ใช้ตั๋วเก่าแล้วนะ นอกจากว่าเราจะไปสุ่มกล่องคลาสสิกอันนี้แล้วใช้ตั๋วเก่าแต่มันก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะว่า rate ในตู้เก่านะครับ จะเท่ากันกับใน rate ของตู้ใหม่นะครับ ที่ลดราคาครึ่งหนึ่ง แปลว่าถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะได้สุ่มมากกว่าก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็แลกๆไปเลยครับ อย่าไปคิดมาก ก็สักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับกล่องใหม่นะครับ ก็คือทางด้านของกล่องพรีเมียมที่ผมได้ spoil ไปแล้วนะครับ Snowflake Fairy Set แล้วก็ชุด Cute Penguin นั่นเองเนาะ ก็ ไม่ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะพูดแยะเนาะสุ่มเลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ห้าสิบตัวนะฮะห้าสิบตัวห้าสิบตัว จะได้ของแดงไหมนะ มีแล้วแน่ๆ มีแล้วแน่ๆเลย อันนี้คือของการันตี เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออใช่กล่องนี้มีการันตีนะครับ ทุกๆห้า สิบห้าและยี่สิบห้านะครับ จะการันตีของชมพู แต่จะดีกว่าถ้าได้ของแดง แดงสิ เออ เหมือนจะมีแล้วนะ อ๋อ ยังไม่มี ยังไม่มี ซานต้าดำยังไม่มีแฮะ โอเค โอเค ซานต้าดำเป็นชุดเก่านะ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ โอ้ อยากได้นะ เรือเพนกวิน แต่ แต่ ก็ยังไม่เห็นของแดง ถ้าเกิดจะไม่มีของแดง เอากระเป๋ากับหมวกกันน็อกมาก็ได้ อยากได้นะ ชุดแดงนะ ชุดแดงอันนี้คือสวยมากเลย แล้วแบบกล่องพรีเมียมไม่มีของแดงตกถึงท้องผมมา จนจำไม่ได้แล้วนานมากจนจำไม่ได้จริงๆ อันนี้รอบที่ห้าสิบนะฮะ รอบที่ห้าสิบ ห้าสิบแล้วนะ อู้ แต่รู้สึกว่าจะ อ๋อ ยังไม่มีแฮะ โอเค โอเค อ่า ใช้ ยู ซี สักหน่อยแล้วกัน อ่า สุ่มๆไปก่อนแล้ว รอบที่หกสิบนะ รอบที่หกสิบ สกิป คือไม่คิดจะให้ลุ้นเลยว่างั้น เหมือนเพื่อนๆในตี้จะไม่ช่วยอะไรเลยนะ <laughs> รอบที่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแล้วนะ เจ็ดสิบแล้วนะ เออ อ่า รอบสุดท้ายพอละ ดูเป็นคนที่ไม่มีดวงมากวันนี้ อย่าว่าแต่วันนี้เลยทุกวันแหละ โอ้ พอ เอากล่องใหม่ได้กันกล่องใหม่ แถมให้อีกสักสองรอบ เป็นร้อยรอบอะ สุ่มทั้งหมดวันนี้ร้อยกล่องไง อ่ะ ดูสิร้อยกล่องจะได้อะไรน่าสนใจไหม ดูเหมือนก็ยังไม่อยู่ดีแฮะ ร้อยกล่องแล้วนะ pubg ร้อยกล่องแล้วนะ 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 <laughs> โอ้ เบียร์ว่ะ โคตรเบียร์เลย เหมือนจะมีแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยยังไม่มี โอเค อย่างน้อยก็ได้ของใหม่มาบ้างแหละ แต่แบบไม่ได้ต้องการสักชิ้นเลย เออ แล้วไหนๆก็ไหนๆละ แจก ยู ซี ดีกว่า เพราะรู้สึกว่าครั้งก่อนจะลืมแจกด้วยนะครับ ก็สองคนแล้วกันในคลิปนี้ จะมีพอวอกับฮอตบานาบีเหมือนแย่งกันอ่ะ เหมือนรู้นะเนี่ย เหมือนรู้นะ ว่าผมจะทำคลิปอยู่หรือว่าผมทำคลิปอยู่ด้วยแหละ ถึงกะมาปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมา ยินดีด้วยนะครับ โดยรวมเองก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วแหละ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน เย้ ตู